ลงกลางถนนเลย ลงรถสองแถวตรงนี้ ลงตรงหัวมุมตรงนี้ แล้วก็มีเพื่อนด้วย <laughs> เขานำเรานะ เราไม่ได้นำเขานะ กำลังรอสองแถวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนนั่งรอสองแถวเลยอะ เดินมาได้ประมาณสักเกือบสิบนาทีก็มาถึงท่าเรือบาหลีไฮ แปลกเนอะ ท่าเรือที่สำคัญที่สุดในพัทยาแต่กลับไม่มีรถเมล์ผ่าน เจ็ดโมงสี่สิบสองแล้ว สงสัยเต็มแน่เลยอ่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ สงสัยเต็มแน่เลย
โอเคเออ
หนูขอเสียบมือถือกับกระเป๋าไว้ตรงข้างหลังดี ที่เห็นเยอะๆเขามาลงสปีดโบ๊ทกัน เป็นทัวร์ไง เขาเหมาเรือไม่ใช่หรอ เออ ก็ตัดไปได้หลายร้อยอยู่นะ บัดเจ็ตของเราอยู่นู่น ตรงนี้ ขึ้นเรือทางนี้ พัทยาเกาะล้านหาดตาแหวน แปดโมง ตอนนี้เกือบเกือบแปดโมงแล้วเนี่ย กลับเก็บตังค์ตรงนี้ปะ
สองคน
โห เจ็ดโมงห้าสิบสองนาที เรือกำลังจะออกแล้ว แล้วตอนแปดโมงสี่สิบห้านาทีถึงแล้วใช้เวลาสี่สิบห้านาที เป๊ะมากอะ ขึ้นเรือลำนี้มาคนละสามสิบบาท ออกตรงเวลาถึงตรงเวลา Let's go ตอนนี้เราก็ลงที่หาดตาแหวนก่อน ก็จะเดินแถวๆนี้แหละ ตรงนี้เป็นแผนที่เกาะล้าน เรามาลงที่หาดตาแหวน
โอ้
เดี๋ยวก็จะเดินแถวๆนี้แหละ หรืออาจจะเล่นน้ำก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นเขามาทางนี้ แล้วก็มาที่หาดนี้ แล้วก็เดินมาที่จุดชมวิวตรงนี้ แล้วก็เดินกลับไปที่หาดหน้าบ้านตรงนี้ เอ้ยท่าเรือหน้าบ้านตรงนี้
คือดีนะที่เขามีแผนที่แบบนี้ แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษของหาดแต่ละที่ด้วยแต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ ทั้งที่นักท่องเที่ยวประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นต่างชาติหมดเลย
โห ดูดิ หาดหายไปหมดเลย มีแต่ร่มอ่ะ ดูดิ ดูดิ
มันเยอะ
จำได้ว่าเมื่อตอนกี่ปีนะเรามาน่ะ ตรงเนี้ยไม่มีร่มเลยนะ นี่เช่ามอเตอร์ไซค์ อันนี้เสื้อตัวละสองร้อย ลงจากท่าเรือตรงนั้น แล้วก็เดินมาทางนี้ ไม่เจอชายหาดเลยอ่ะ เจอแต่ร่มอ่ะ ทำไมเยอะอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นหาดตาแหวน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตาแหวนคาซ่า ก็มีพวกห้องน้ำ คาเฟ่ นี่เราอยู่เกาะล้านจริงๆป่ะเนี่ย ของขายเต็มเลยอ่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีคนมาถาม เช่ารถไหม เช่ามอไซค์ไหม ตลอดทาง นี่มันไม่ใช่เกาะล้านในฝันที่เคยมานะ
เปลี่ยนจากหาดตาแหวนเป็นหาดร่มดีกว่ามั้งมีแต่ร่ม
เออเนาะ นี่มีล็อกเกอร์ด้วย มีทุกอย่างก็ดีอ่ะ ส้มตำหกสิบ น้ำปั่นห้าสิบหกสิบ มีร้านอาหารห้องน้ำสิบบาท อาบน้ำห้าสิบ ส้มตำน้ำปั่น เรียงรายทุกหย่อมหญ้า ไม่ต้องซื้ออะไรมานะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด ตั้งแต่เดินผ่านมาตรงนั้นจนถึงตรงนี้ไม่มีที่ว่างให้ปูเสื่อเลย มีแต่ร่มกับเตียง
เราลองไปท้าทายโดยการไปปูต่อหน้าเก้าอี้นะ
ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอก เอ้ยดูรถคันนี้ดิ จะลองเดินจากหาดตาแหวนที่ไม่มีที่ให้ปูเสื่อ ไม่มีที่สงบเลย ก็จะเดินตรงไปทางนั้น เป็นหาดเล็กๆ ลองไปดูซิว่ามีที่สงบให้เราจูจีกันไหม เอ้ยไม่ใช่
เราคิดถึงประเทศหนาวมาก <laughs> ไม่มีที่ไหนจะมาดุลเลยไอ้นี่ก็โคตรร้อนไอ้นั่นก็หนาว
ไม่เออ เออ
ถ้าไม่ถ้าตอนช่วงซัมเมอร์ก็ไม่หนาวแต่แพง
ประเทศหนาวก็ ประเทศหนาวก็ลงน้ำไม่ได้ ประเทศร้อนลงน้ำได้ แต่ว่าออกมาก็ร้อนอยู่ดี เราก็ควรจะต้องสลับสลับกัน
คิดถึงแยมทาขนมปัง เอ้ย <laughs>
เดินจากตาแหวนมาที่หาดทองหลาง ร่มเหมือนกันจ้า
คือมีร่มไม่ว่านะ แต่ว่าไม่มีที่อะสิ ไม่มีที่ว่างเว้นให้คนเขาปูเสื่ออะไรมั่งอะ แล้ว
จะปูทำไมล่ะร้อน
เก้าอี้อะ
มีได้มันเยอะเกินไปอะบางทีมันก็ดูอึดอัดไง
คือเหมือนว่าใคร
ว่าแบบ ประมาณว่าเราอยากมาดูทะเล อยากมาดูไอ้ชายหาดขาวๆไง แต่พอมาถึงปุ๊บมันก็จะเจอแต่ร่มกับเก้าอี้อะ ก็ต้องไปหาที่สงบสงบ หาดอื่นก็มี เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ควรให้ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้านะ เขาคิดว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปอ่ะ มันก็เกินไปไง มีได้แต่มีแต่พอดี แล้วก็ร่มอ่ะ มีแบบเนี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยสวย แต่ว่าร่มพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยไม่สวย แล้วก็มันก็เยอะเกินไป หาดตรงนี้แคบเนอะ
มันอาจจะแคบเพราะว่าเขาสร้างไอเนี่ยพื้นยกขึ้นมากัน
อ๋อ
สึนามิหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
มันแคบเพราะอันนี้แหละ
เราเดินไปถึงตรงโขดหินตรงนั้นก็พอ เดินมาสุดหาดและยังไม่มีที่สงบสงบ แหมนั่งเรือมาสามสิบบาทจะมาสงบอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินตามโขดหินไป หาดทองหลางนี่เหมือนเป็นหาดที่ขยายมาเพื่อที่จะรองรับทัวร์จีนนะ เนี่ยสปีดโบ๊ทมาลงตรงนี้พอดีเลย อยากขึ้นไปบนนั้นน่ะ จะได้ขึ้นไหม นี่เราต้อง ส่ายหน้าเป็นอินเดียไปสักกี่รอบวะเนี่ย ใจละเอียดมาก แต่น้ำมันสวยจริงๆอ่ะ ชายหาดก็สวย เนี่ยปูตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ถ้าเอาเป็น มาเฟียที่นี่นะ ไม่ได้บอกว่าที่นี่มีนะ แต่เอาจินตนาการเองเอาจะทำแบบนี้ ก็คือเก้าอี้ชายหาดพวกนี้ เอาจะติดป้ายไว้เลย free seat นั่งฟรี แล้วทีนี้พอคนหย่อนก้นไปปุ๊บ เรามีโต๊ะเล็กๆอยู่ อันนี้เอาแบบโบราณก่อน ก็คือมีเมนูวางแหมไว้เลยทั้งอาหาร ซึ่งซึ่งเขาแบ่งโซนอยู่แล้วนี่อ่ะโซนนี้ของร้านนี้โซนนี้ของร้านนี้ก็เป็นเมนูไป หรือไอ้พวกแล่นเรือหรืออะไรพวกอ่ะมีเมนูวางอยู่ เพราะว่าคนที่เขานั่งเนี่ยเขาจะผ่อนคลาย เขาจะมีโอกาสเลือกมากกว่า ที่แบบว่าเดินเดินไปปุ๊บมอเตอร์ไบค์ไหมนู่นนั่นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นรถสองแถว อันนี้จากหาดตาแหวนไปหาดแสม อ๋อ ถึงแล้วแสมบีช เจอลมอีกแล้ว เท่าไหร่ สามสิบหรอ เท่าไหร่คะ นั่งรถสองแถวอันนี้ คนละสี่สิบบาทเนี่ย แพงอยู่นะ แต่ขึ้นมาไม่ได้ถามเลยอะ จริงๆตอนแรกก็กะว่าจะเดินมาแหละ แต่ว่าเห็นรถสองแถว อุ้ยเขาขึ้นกัน เอาเอาขึ้นบ้างขึ้นบ้างเลย แล้วมันก็อ้อมมาตรงพื้นที่ราบๆอ่ะนะ แต่ถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปเองมันก็จะขึ้นเนิน มันก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ร้อนนั่นแหละ แต่จี้ว่าสี่สิบบาทก็ก็เวอร์ไปหน่อยนะ ก็ถ้าเกิดว่าเก็บค่ารถแพงแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คนนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย คนมอเตอร์ไซค์เต็มเลยเห็นปะ วันละสองร้อยเอง ถูกจะตาย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอ่ะนะ จะมานั่งรถสองแถวเพื่ออะไรไม่รู้ เดินมาสำรวจพื้นที่ ออกทางนี้ได้ปะ มันมีทางเดินขึ้นมาล่ะ ไม่รู้จะมาทำไม แต่ก็อยากมา ทำไมตรงนี้มันถึงร้างอ่ะ มันก็เป็นทำเลที่ดีมากนะเนี่ย ในการชมวิว จุดชมวิว มีถังขยะด้วย ตรงนี้คือหาดแสม
มองจากข้างบนเหมือนชุมชนเคหะร่มอะไรสักอย่าง
เออ ไม่แต่ถ้ามันไม่มีร่มมันก็ร้อนมากไง จะมากางเสื่อมันก็ผิวไหม้อ่ะ
มันมันมันเต็มพื้นที่ไปหน่อย ก็เว้นไว้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป็นที่ว่างให้คนมีทางเลือกบ้าง
ก็จุดชมวิว เดินจากหาดแสม แล้วก็มาที่หาดเทียน มีมี เอ๊ะมีรถสองแถวมาหาดเทียนโดยตรงเลย ทำไมเลยเมื่อกี้เรามาไม่เห็นจะ นู่นนู่นหาดเทียนอยู่นู่น เออตรงนี้ดูสงบเรียบร้อยดีนะเขาเขียนว่าพื้นที่ส่วนบุคคลว่ะพื้นที่ส่วนบุคคลน่ะ แต่เขาให้เข้าได้ก็โอเค ตรงนี้สงบดีว่ะ อยากนอนฟังเสียงคลื่น ใต้ร่มไม้ เฮ้ยไม้มันยวบยวบอ่ะ เรามาทายกันว่าตรงนี้มีร่มเยอะไหม ไม่พลาดใช่ไหม
ก็เห็นมีกระหย่อม
สงบดีนะ หาดนี้นะยังมีร่มไม้ให้ปูเสื่อนอนด้วยแค่มีต้นไม้ด้วย ออฟมีเพื่อนแล้วล่ะ โอ้โหน่าจะมานอนกอดกันเลยนะมามาเลื่อนเสื่อขึ้นมาข้างบนมาจะได้แบบว่ามีตุ๊กตากอดเลย เดี๋ยวมันกัดนะ <laughs> เกิดมันตกใจขึ้นมา <laughs> ทำไง เอออย่าไปแกล้งมันเมื่อกี้นอนเล่นอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เฮ้ย relief มาก ชอบหาดเทียนมากเลย แปลกเนอะมีที่ร่มๆเนอะแต่ว่าถูกปิดว่ะ ที่นี่เขามีห้องน้ำแต่งตัวด้วยเหรอ อ๋อมีห้องน้ำโถส้วมด้วย เข้าฟรีเหรอ อันนี้ห้องแต่งตัว ไม่ได้อาบน้ำนะ แต่เปลี่ยนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้หาดแสม แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็เป็นหาดเทียน อ๋อว่าแปลกไหม เขาทำทางถนนน่ะ เป็นตัวหนอนน่ะ ดีดีอ่ะ มันเหมือนโครงร่างถนนดี แต่ทำไมมันดูแบบว่ามัน
ได้งบมาทำโปรเจกต์แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ maintenance
มันก็ไม่ใช่ไม่ดีอะนะ มันไม่เข้ากันยังไงไม่รู้แบบประมาณว่าถนนดีดีอะแต่รอบๆอะมันไม่ค่อยเข้ากันอะ
นี่แหละประเทศเรา
ความรู้สึกเหมือน เอ้ย อันนี้มัน low low ไงไม่รู้เอ้ย อันนี้ทำไมมัน high high ยังไงไม่รู้ ดูมัน contrast กันไงไม่รู้อะ
อย่างรถสองแถวบนเกาะนี้นะสี่สิบบาทกับระยะทางสั้นๆเนี่ยถือว่าแพงมาก
มากด้วยนะ
มาก จะสี่สิบก็ได้แต่คุณต้องเป็นรถดีกว่านี้แต่ที่เป็นรถแบบนี้เพราะได้ต้นทุนถูกแต่ว่าจะได้ปันค่าโดยสารเท่าๆกับรถดี
ออฟ เจอทางยื่นล่ะ เนี่ยดูดิเขาทำทางยื่นดีๆเห็นปะ ตรงนี้คือหาดแสม แล้วถ้าเดินตรงไปตรงนี้ที่เป็นทางเดินเนี่ยเขียวๆเนี่ยทางเดินดีๆนูดบีช แล้วของเราจะไป จุดชมวิวคือทางนี้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปบนนั้นอะถนนดีดีอะทางเดินดีดีอะแต่บางทีมันก็แบบมันมีอารมณ์ตัดกันนิดนึง มีงบลงมาปุ๊บทำทางปุ๊บแต่ว่าสิ่งเดิมๆยังอยู่
งบทำทางไม่ได้งบปรับปรุงข้างทาง
ที่บอกว่าอารมณ์มันตัดกันเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเดินตรงชายหาดอะโหมันสวยมากอะมันมีความคึกคักอะแต่พอเดินเข้ามาข้างในหาดสักประมาณสิบเมตรอะขึ้นไปอะมันก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งเข้ามาไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ามันเป็นคนละอารมณ์กันก็เลยสงสัยว่าสวยนะทุกสิ่ง ทรายน้ำใสสวยมากเลยทำไม ข้างในอ่ะภายในเกาะมันถึงไม่เจริญเนาะ
เขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้อะไรนั่นไงวางเป็นเขตสงวนหรือเปล่าก็เลยห้ามสร้าง
เอาแต่เขาก็ล้างไปแล้วนะ
ทางกฎหมายถือว่ายังอยู่ตัวสถานที่ถึงจะล้างก็เถอะ <laughs> พอเป็นเขตพวกนั้นก็อะไรก็ห้ามไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วชายหาดสวยเกินไปก็เดี๋ยวจะไม่ดีเลยต้องส่งอะไรมา balance กันนิดนึงก็คือเก้าอี้ชายหาดไหม
ตรงนี้เราเดินมาจากหาดแสม แล้วก็ วกเข้าเส้นทางตรงนี้คนส่วนใหญ่เวลาเขามาเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอ่ะแต่ว่ามันมันอันตรายนะ ถ้าคนขี่ไม่เป็นไม่แข็งอะไรเงี้ยทำไงก็ก็เดินก็ได้แต่ว่าน่าจะมีต้นไม้เยอะๆหน่อยนะเห็นมีโครงการอนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้อะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> อนุรักษ์
มีคนอยู่ในชื่อเปล่าไม่รู้
อนุรักษ์แปลว่า
นะแปลว่าห้ามสารพัดอย่างเท่านั้น
นี่ไงอันตรายทางโค้งลงเขาดูสิเขาทำทางดีๆอ่ะ ใครๆก็แนะนำให้ขี่มอไซค์แต่เวลาล้มไม่มีใครมารับรู้กับเราด้วยอ่ะ
เห็นให้เช่าถูกแล้วนะสองร้อยห้าสิบต่อวันถูกแล้วนะ
เออ
เห็นรับความเสี่ยงอีก
แสดงว่ามีคนแหกโค้งเยอะแน่เลยมียางมาวางเต็มเลย เพราะว่ามันสูงมากนะดูดิดูดิ ถึงแล้ว ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
ทำไมไม่เหนื่อยจังวะ
นี่คือจุดชมวิวเหรอ เมื่อกี้เดินขึ้นมาจากทางนั้น แล้วก็นั่งพักที่ศาลาตรงนี้โชคดีนะเนี่ยที่มีศาลา ไม่งั้นร้อนตายแน่เลยแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ก็จะมีทางให้เดินไปตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ทางนี้ มีให้ชมสองทิศเลยนะ ทิศนี้กับทิศนี้ไม่รู้ทิศอะไรเห็นวิวหาดแสมเต็มๆเลย ใส่ผ้าคลุมเหมือนหนาวใช่ไหม ร้อน จุดชมวิวใหญ่มากกว้างมาก มีที่เดินเยอะมากสะอาดด้วยนะ มองเห็นได้รอบเลยอ่ะ มองเห็นได้ทุกหาดเลยแหละ ดีมากอ่ะ วิมีคนขึ้นไฮกิ้งมาทางนี้ด้วยว่ะ ตรงนี้ก็ยังไฮกิ้งมาอีกมันร้อนจะตายแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็คือหาดนวลหรือว่าหาดลิง Monkey Beach ตรงนี้ก็คือแถวแถวท่าเรือหน้าบ้านส่วนตรงนั้นก็คือพัทยา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจอมเทียน โหเห็นหมดเลยเนาะ บันไดชันหน่อย ร้อน มาก เมื่อกี้เราลงรถสองแถวที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือหาดแสม แล้วเดินมาถึงจุดชมวิวตรงนี้ที่ไม่มีใครเดินมาหรอก เดินขึ้นมาบนนี้ แล้วก็เดินย้อนลงไปตรงนี้จะเป็นหาดเทียน สวยมาก แนะนำเลยตรงนี้ว่ายน้ำนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็มีต้นไม้บังปูเสื่อนอนได้เลย แนะนำเลยหาดเทียน แปลกเนอะ จุดชมวิวตรงนี้เขาก็ดูใหม่ดีนะ ดูพื้นดิ ทำดีดี แต่แปลกอะตรงเนี้ย บันไดอะมันแปลกๆไหม มันชันๆ มันแบบ
อืม
ผุๆไหม
คือที่เนี่ยเขาทำถนนดีเนี่ยพอให้มอไซค์วิ่งแต่ว่าทางขึ้นมาที่เนี่ยจุดชมวิวเนี่ยมันเป็นทางลาดแบบค่อนข้างชันเลยนะไม่ได้ทำไว้ให้คนเดินหรอกก็ให้มอไซค์ขึ้นอีกเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นทางที่ตรงขึ้นมาอย่างเดียวขาลงอ่ะมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วมันก็น่าจะมีอุบัติเหตุแล้วจริงๆเพราะเราเห็นมีคนเขายืนประชุมอะไรกันอยู่ไม่รู้คือวิธีแก้ไขปัญหาแบบไทยก็คืออ๋อจุดนั้นเกิดเหตุใช่ไหมเอายางมากั้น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 เผื่อถลายอีกก็จะได้โดนยางหรือว่าตรงถนนข้างบนเห็นเขียนไว้ว่าช้าแล้วก็ต่อมาระวังต่อมาทางต่อมาลาดอะไรอย่างนี้ทั้งที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติแล้วจะรู้เรื่องกันไหม <laughs> คือการแก้ปัญหาแบบไทยๆคือแค่นี้ก็คือจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
คือว่าของพวกนี้มันต้องอาศัยความเป็น professional ในการแก้ปัญหา
อ่า
แต่ว่าในเมื่อเรามีกันอยู่แค่นี้ ก็คิดแบบบ้านๆ คิดได้ตามที่มีงบแค่นี้ไง ไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เรื่องง่ายๆ ให้ชาวบ้านหรือว่าคนทำงานทั่วไปคิดได้นะ
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยไปนึกถึงกับเรื่องอื่นสารพัดเรื่องเลยอ่ะก็คือเป็นการทำแบบบ้านๆทุกอย่างอ่ะไอ้พวกรถสองแถวนี้ก็บ้านๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เอ้าท่าเรือเขายังเขียนว่าหน้าบ้านเลย
เออคือทุกอย่างบ้านๆหมดทุกอย่างเลยที่เราก็เลยเห็นถึงความแปลกแบบว่าความไม่เข้ากันอะไรอย่างนี้ของเวลาไปเที่ยว
แต่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยไปมาแล้ว ทั้งจุดชมวิว ทั้งถนน พวกนี้เขาทำดีหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้ professional มีความพัฒนามากขึ้นกว่านี้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าสถานที่เขาสวยมาก
อ่าถ้าอย่างตรงนี้จะแก้ปัญหาก็เปลี่ยนจากไอ้ทางลาดมาเป็นทางแบบว่าซิกแซกให้มีการเลี้ยวหน่อยให้มันไม่ชันอย่างนี้มันต้องแตะเบรกไปตลอดทางเลย
เวลาเราอันนี้คือความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะ จากระดับน้ำทะเล เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นจะแบบว่าปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ปะ ปกติมันจะต้องแบบซิกแซกอย่างนี้ ซิกแซกอย่างนี้
อ่า
ปึ๊บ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 อย่างนี้ คือจะเขียนว่าให้ระวังอ่ะ มันยากไง ยังไงมันต้องมีเปอร์เซ็นต์
สมมุติฐานของเขาคือคนไม่ระวังมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
อะไรอ่ะ อ้าว
แต่ความจริงคือคนระวังอยู่แล้วแต่ว่าลักษณะทางมันทำให้ระวังไม่ได้
นี่เลย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงเลยคว่ำแล้วอ่ะ นอกจากจะทางโค้งแล้วก็ทางชันแล้วเนี่ย ที่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีอุบัติเหตุตกบันได เพราะบันไดมันชันมากแล้วก็มันผุด้วยเมื่อกี้ เดินลงมาปุ๊บ ไม้มันหักลงไป ขามันเกือบจะเข้าไปข้างในร่องอ่ะ อันนี้คืออะไร ยังบอกนะว่าที่จอด มอเตอร์ไซค์
แต่ไม่มีใครจอดเลย จะรู้ไม่รู้
มันอยู่ไกลอ่ะ นู่นเขาไปจอดตรงโน้นทำไมไม่ไปสร้างตรงโน้นล่ะ
เออแล้วมันต้องขึ้นเนินไปนิดนึงก็ก็ยาก
เออเนอะแล้วมอเตอร์ไซค์เขาจะถ่อขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ จี้ว่าความสวยนี่มันมาจากความที่ได้รับงบมาสร้างนั่นแหละ
เหมือนหลายๆอย่างเขาจะสร้างมาเพื่อรองรับคนไทยนะ เพราะว่ามีแต่ภาษาไทยร้านค้าก็ภาษาไทยภาษาอะไรภาษาอะไรมาเลย แต่คนไทยไม่มาซึ่งซึ่งไม่ใช่ความผิดอะไรก็อาจจะเพราะ
คนไทยก็มี
ว่างานยุ่งหรือแพงหรืออะไรมีมีมีประมาณสักห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อแต่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นต่างชาติหมดเลยฉะนั้นก็เอ่อเมื่อกี้เห็นเบอร์ฉุกเฉินหรืออะไรก็มีแต่ภาษาไทยหมดเลย ก็เลยแบบว่าเออเอาทำไมไม่ทำภาษาอังกฤษด้วย
เดินลงมาจากทางนั้น เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมาทางนี้ วกเข้าไปตรงท่าเรือหน้าบ้านจะกลับทางนี้เอ้ยรถมา ได้รับงบมาเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นพัทยาไงก็เลยมีงบเยอะหรือเปล่า แต่ว่าการสร้างถนนน่ะ ใครเป็นวิศวกรน่ะ มาบอกหน่อย เพราะว่ามันได้ก็จริงอ่ะ แต่ว่าไหนๆก็สร้างแล้วอ่ะ ก็น่าจะสร้างให้มันปลอดภัยหน่อยไง
คือทางดีแต่ไม่ได้บอกว่าการออกแบบดี กลายเป็นว่าไม่สุดสักอย่าง เพราะว่าคนทางคนเดินก็ไม่มีต้องมาคอยหลบมอไซค์ตลอด ส่วนมอไซค์ลงด้วยความหวาดเสียว ยกเว้นคนขับเก่งก็แล้วแต่นะ
อุ๊ย เขาเอาลูกหมามาปล่อยอ่ะ
นี่ยังมีใต้ถุงอีก
ไอ้ถุงห้าเอาหมดห้าตัวข้างบนขนุน
เพิ่งมาเจอเหรอคะ
ใช่เมื่อวานมันไม่มีตอนเช้ามาเพิ่งมาฝันแล้วก็มาเจอ
อุ้ยทำไมเอามาปล่อยแบบเนี้ย
โตแล้วด้วยแล้วขาวตัว
นู่นนู่นตายยังน่ะ
ยังยัง
แถวนี้มันไม่มีน้ำไง เขาจะกินน้ำที่ไหน ไม่น่ามาปล่อยแถวนี้เลย
ใช่
ทำไมต้องจงใจมาปล่อยบนเขาด้วยอ่ะ ก็ไปปล่อยตรง อย่างน้อยก็มีคนเห็นบ้างไง มาปล่อยตรงนี้เหมือนตั้งใจมาทิ้งเลยอ่ะ โถ น่ารักด้วย ตรงนี้เป็นจุดชมวิว มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วย ที่สงสัยอ่ะ ทำไมมันถึงบุบอ่ะ ลูกเห็บตกหรือเปล่า
มันอาจจะมีหรือมันคือกระดาษอุ้ยไม่กระดาษนะเหล็กนะ
หรือลมใช่ไหม ลมมันพัดเรื่อยๆไง มันก็เลยบุบ เนี่ยมันบุบทุกอันเลยอ่ะ แสดงว่าลมมันแรงแหละ
โอ้
เอานี่ไง นี่ไง ไม้มันยังหลุดเลย
เริ่มเชื่อแล้วมีป้ายบอกว่าโครงการก่อสร้างอะไรตั้งแต่ปีห้าสามทางที่เห็นนี่คือสร้างมาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วเหรอ
แล้วเขาเขียนว่าจนถึงห้าห้า
รับประกันความชำรุดจนถึงปีห้าห้า
อ๋อเหรอ แล้วปีนี้ปี
หกเจ็ด ป้ายนั้นอยู่มาสิบสองปีถลอกจนไม่รู้จะถลอกยังไงแล้ว
อ๋อ แสดงว่าถนนเนี่ย แล้วก็พวกศาลาจุดชมวิวเนี่ย สร้างมาตั้งแต่ปีห้าสาม
เออก็รับประกันถึงปีห้าห้าแล้วหลังจากนั้นก็ก็บอกแล้วไทยเนี่ยก็คือได้งบมาแล้วก็มีการสามารถดีไซน์อะไรได้สารพัดแต่หลังจากนั้น ไม่มีการดูแลหมดงบ
เราไม่ได้อยู่ราชบุรีนะ
สิทำไมต้องมีองค์เยอะแยะ
ไว้เก็บน้ำฝนไง รอฝนตกไง
เมื่อก่อนนะเคยพูดข่าวว่า ประมาณว่าเกาะล้านนี้คือขาดน้ำอ่ะ คือเขาจ่ายน้ำมาให้ไม่พอ
เดี๋ยวก่อน
คือขาดน้ำหมายความว่าน้ำจากที่เกิดจากในเกาะเองอ่ะมันมีไม่พอ ต้องซื้อน้ำจากแผ่นดินใหญ่มาในราคาที่แพง หมายถึงว่าข่าวในช่วงนั้นนะนะ พอเห็นโอ่งปุ๊บก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ หรือว่าเขาต้องเก็บกักน้ำเอาไว้เผื่อตอนขาดแคลนอะไรอย่างนี้
เดินมาถึงถนนใหญ่ ที่จะไปท่าเรือหน้าบ้าน บุฟเฟ่ปิ้งย่าง อาหารตามสั่ง ตรงนี้ก็เป็นถนนหลัก แถวนี้ที่พักเยอะมาก แต่ก็ต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ตู้นี้ใช้น้ำฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลกดีเนอะ แสดงว่าเขาต้องมีเครื่องที่มันรองน้ำฝนอยู่ข้างบนไง แล้วมันก็ไหลลงมาข้างล่างไง
ก็ลองน้ำฝนเสร็จแล้วก็ค่อยมาผ่านเครื่องกรองอีกที แล้วช่วงไหนไม่ค่อยตกขึ้นมาแล้วจะมีน้ำ
เออ นั่นดิ เขาก็คงเก็บเอาไว้ไง ไม่เห็นมีแท้งน้ำรองน้ำฝนข้างบนเลยอ่ะ หรืออาจจะเขียนไว้นานแล้วแต่ลืมลบไง ร้านอาหารแถวนี้เยอะมาก เขาคงเปิดซีฟู้ดตอนดึกๆอะนะ เย็นๆดึกๆ
อืมเนาะ
ปิ้งย่าง บุฟเฟ่อะไรเงี้ยนะ โห เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย มีวัดด้วย อันนี้เขาประชุมอะไรกันนะ ออฟเดินไปบอกหน่อยดิว่ารถสองแถวแพงเกินนะ
เออ
วัดใหม่สำราญ ตรงนี้ก็คือท่าเรือหน้าบ้าน ขึ้นรถสองแถวทางนี้ น้ำจิ้ม ปลาหมึกกุ้งย่างฟรี มีน้ำจิ้มให้ เขาอาจจะเปิดตอนช่วงเย็นนั่นแหละ ตอนนี้มันร้อน มีสนามเด็กเล่น เอ้ย ไม่ใช่สนามเด็กเล่นสิ สนามผู้ใหญ่เล่น ออกกำลังกาย เมื่อกี้ซื้อโค้กใส่น้ำแข็งที่ร้านข้างนอก กินหมดแล้วก็ซื้อเป๊ปซี่ น้ำแข็งเหลือไง โค้กใส่น้ำแข็งสามสิบ อันนี้เป๊ปซี่เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบาท อันนี้น้ำมะพร้าวปั่น สี่สิบบาทเอง ถูกและอร่อยด้วย ตอนนี้เราจะเดินไปที่ท่าเรือ หน้าบ้าน รถขนอะไรเนี่ย แถวนี้คึกคักจังเลยเนอะ ท่าเรือหน้าบ้านเนี่ย
เยอะมาก
มีเซเว่นตั้งสองสาขาเนี่ย ใหญ่ด้วยนะ นี่เราอยู่บนเกาะจริงเหรอเนี่ย ร้านพวกนี้นะ เขาให้โอน เขาให้สแกนได้หมดเลยนะ แต่เข้าเซเว่นโอนได้ไหม สแกนได้ไหม
ไม่ได้เขาอยากปกป้องทูมันนี่มั้ง
ตรงนี้ก็คือท่าเรือหน้าบ้าน เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนี้ ดูความคึกคักสิ ห้องน้ำสิบบาท อาบน้ำห้าสิบ ฟรีสบู่ ยาสระผม โอ้โห
ก็ใคร
กาแฟ ร้านอาหาร ร้านน้ำเซเว่น ไม่มีอด
คือมันมากระจุกอยู่ตรงนี้หมด
มีทัวร์เรือตกหมึกด้วย สปีดโบ๊ท ดำน้ำ สปีดโบ๊ทไปพัทยาไงร้อยห้าสิบบาท สำหรับคนใจร้อน เจ้าแม่ชีวิต กับที่ท่าเรือหน้าบ้าน มาถึงบ่ายสามโมงครึ่งพอดีเลย เรือกำลังจะออก ถ้าไม่ได้ออกรอบนี้ก็รอห้าโมงเย็นแน่ ใครอยากขึ้นสปีดโบ๊ทก็ทางนี้ คนละร้อยห้าสิบ ถ้าใครอยากขึ้นเรือปกติธรรมดาก็ทางนี้ สามสิบบาท ถึงแล้วท่าเรือบาลีไฮ